พาพี่น้องมาอัปเดตไอ้นี่ ปุ๋ยรุ่งอรุณนะพี่น้อง ปุ๋ยรุ่งอรุณ อะไรนะ3 32 3 32 16ครับนี่นะฉีด6นี่นะ ว่ามันเป็นยังไงแล้วมันฉีดมา5 วันแล้วพี่น้องที่ทำคลิปให้พี่น้องดูฉีดไป5 วัน ฉีดมาได้5 วันแล้ววันนี้ก็เลย มาดูความเคลื่อนไหวของมันว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ดูดีขึ้นกว่าเก่านะ จากใบจุดๆก็ไม่ค่อยมีละ อันนี้ก็ แตกยอดใหม่ละ แต่มันก็ แตกยอดใหม่แล้วมันเขียวนะพี่น้องสังเกตว่ามันเขียว เพราะมันบอกว่าไอ้ปุ๋ยเนี้ยฉีดแล้วเขียวฉีดแล้วเขียวมันบอกงั้น โอ้เขียวเขียวจริงพี่น้องเขียวอันนี้แตกยอดใหม่เยอะ เขียวเขียว เขียวจริงนะพี่น้องเขียว ใบนี้เขียวปัดเลยอันเนี้ยของเก่าดูพี่น้องดู ของเก่า ของเก่าเนี่ยมันมีใบไหม้ขอบใบไหม้ <coughs> ขอบใบไหม้อะไรพวกนี้นะพี่น้อง เพราะว่าผมก็ไปโทษว่ามันเป็นเชื้อราเป็นอะไร ผมก็ไม่ได้สนใจ โอ้จริงของมันนะพี่น้อง อันเนี้ยมันเขียวแล้วมันไม่ไหม้ปลายไม่ไหม้นะพี่น้อง ขอบใบไม่ไหม้ เขาเรียกอะไรขอบใบไหม้อะ เนี่ยเกี่ยวขอบใบไหม้เนี่ยผมไปโทษว่ามันเป็นเชื้อรา ไม่ใช่หรอกพี่น้อง มันบอกว่าเราอาจจะใส่ปุ๋ยเกิน หรือปุ๋ย คิดโคนต้นเกินไปอะไรพวกเนี้ย มันก็เลยให้ เอามันใช้ปุ๋ยน้ำนะพี่น้องซึ่งมันตายตัวเลยพี่น้องปุ๋ยน้ำนี่มันตายตัวเลย <coughs> อัตราส่วนมันจะตรงตัวเปี้ยเปี้ยเปี้ย เราจะฉีดขนาดไหนขนาดไหนมันมากเกินไปมันโชคมันก็ตกพื้นนะพี่น้องก็ตกไปที่พื้น จริงของมันนะพี่น้อง ชุดใหม่ผมไม่มีใบไหม้เลยนะพี่น้องนี่ เขียวไม่มีใบไหม้เลยนะพี่น้อง ไม่มีใบไหม้เลย ไม่มีใบไหม้เลยเขียวดีสวยมาก สวยเลยนะพี่น้องดูสิพี่น้อง โอ้โหสวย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  ใบสวยมากนะพี่น้องใบสวยมาก โอ้โห ไม่มีใบไหม้ใบลายใบจุดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ดูดิ เขียวปึ๊ดเลยนะพี่น้อง พี่น้องบางทีเราอาจจะไปโทษว่า เราอะไรนะ เป็นฮังเกอร์บ้างเชื้อราเข้าบ้างแบบผมเนี่ยผมปวดหัวไปหมดเลยนะ เนี่ยพี่น้องจะเห็นใบรุ่นเก่าๆที่มันยังไม่ร่วงนะ มันไหม้ขอบใบบ้างอะไรบ้างเนี่ยพี่น้องเนี่ย นี่คือใบชุดเก่ามันนะพี่น้อง ที่มันยังร่วงไม่หมด นี่คือใบชุดใหม่นะ ที่ผมให้ปุ๋ย โดยใช้ปุ๋ยน้ำหยุดให้ปุ๋ยเม็ดนะปุ๋ยเกล็ดที่ทำให้ดูอะ ปุ๋ยไอ้อะไรนะปุ๋ยเกล็ด46 00 16 16 16สูเสมออะไรพวกนั้นน่ะเม็ดเขียวๆขาวๆอะไรพวกนั้นนะ มันอาจจะเป็นไปได้นะพี่น้องลองแก้ปัญหาก็พี่น้องมีปัญหาลองแก้แบบผมดูเผื่ออาจจะใช่ก็ได้นะ อาจจะใช่ก็ได้เพราะว่า เนี่ยพี่น้องจะเห็นว่าชุดเก่า ใบมันยังร่วงไม่หมดมันไหม้ขอบใบหมดเลยนะพี่น้องมันไหม้ขอบใบเนี่ยปลายใบก็ไหม้เห็นไหมพี่น้อง ชุดใหม่ที่มันออกมานี่ ไม่มีเลยนะพี่น้อง ไม่มีใบไหม้เลย นี่ผมใช้ปุ๋ยไป5 วัน 5 วัน 5-6 วันแล้วแหละตั้งแต่วันศุกร์ เช้าวันศุกร์นี่เย็นวันอังคารแล้วนะ เช้าวันศุกร์นี่เย็นวันอังคาร พี่น้องมีปัญหาลองเอาไปใช้ดูนะพี่น้อง เพื่อจะ แก้ปัญหาแบบผมจะได้ไม่ปวดกะโหลกนะพี่น้องลองดูลองดูลองดู พี่น้องทำใหม่ๆเพราะว่าของต้นไม้มันเล็กนะพี่น้องต้นไม้มันยังเล็กอยู่เนี่ย ต้นไม้มันยังเล็กๆๆๆๆเพราะมันได้เพิ่งขวบกว่าขวบกว่า รักษาไม่ให้มันตายอย่างเดียวแหละพี่น้องเอ้ยดีที่สุดเลยแหละ